สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ สายซีรีส์จีนด้วยกันเรามาดูละครจีนเป็นเพื่อนกันนะคะ แล้วก็มาพูดคุยกันแลกเปลี่ยนความคิดเห็นนะคะสำหรับ episode นี้นะคะก็มาพูดถึงประเด็นสำคัญในตอนจบนะคะของเรื่องแด่ฝันของคลื่นลูกใหม่นะคะ ก็เป็นอันว่านะคะเสี่ยวไป๋หลิงนั้นไม่ใช่แฟนเก่าของอาจารย์เหรินซินเจิ้งนะคะ แล้วก็ตัวตนที่แท้จริงของซุนโถโถนั้นก็ยังคงเป็นความลับอยู่ใช่ไหมคะณจุดนี้หวานเห็นแล้วล่ะมีเพื่อนๆในแฟนเพจนะคะก็เข้ามาพูดถึงประเด็นนี้ค่อนข้างเยอะนะคะคือประเด็นที่คืออยากจะรู้ว่าตัวตนหรืออย่างน้อยพ่อแม่ครอบครัวของซุนโถโถนั้นมีที่มาที่ไปอย่างไรนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะในบางช่วงที่หวานไปได้ข้อมูลจากเหวยป๋อมาที่เขาสปอยนะคะเกี่ยวกับเรื่องคุณพ่อของซุนโถโถมาพบกับซุนโถโถนั้นก็ไม่มีในเรื่องนะคะก็ถือได้ว่าเออเป็นเรื่องราวที่ก็เล่าต่อๆกันมาอีกแล้วค่ะเอาละค่ะสำหรับเรื่องนี้นะคะจบลงไปแล้วแล้วก็ด้วยความที่มันเป็นซีรีส์น้ำดีนะคะเป็นแนวสร้างสรรค์แรงบันดาลใจให้กับคลื่นลูกใหม่แล้วก็คนรุ่นใหม่ของประเทศจีนที่เขาจะสืบสานนะคะมรดกในเรื่องของการแพทย์แผนจีนไปสู่รุ่นลูกรุ่นหลานไปเรื่อยๆนะคะใช้ควบคู่ไปกับการแพทย์แผนปัจจุบันนี่แหละค่ะสำหรับในประเทศไทยนะคะมีภาคไทยแล้วนะคะสำหรับแด่ฝันของคลื่นลูกใหม่ค่ะหวานก็ไปได้ดูมาตอนสองตอนแล้วนะคะก็ให้ความรู้สึกอีกอย่างหนึ่งดีเพราะว่าเราสามารถจะดูแบบปล่อยปล่อยดวงตาแล้วก็ปล่อยดวงใจของเราให้กับอินไปในเรื่องได้สบายๆโดยที่ไม่ต้องไปอ่านศัพท์นะคะ <laughs> ถ้าเพื่อนๆสนใจก็สามารถที่จะไปดูกันได้นะคะแต่หวานก็คงดูดูเท่านี้แหละคือดูแค่ไปลองดูตอนที่หนึ่งตอนที่สองนะคะเพราะว่ายังมีซีรีส์จีนเรื่องใหม่ๆอีกหลายๆเรื่องที่ต้องไปตามเก็บนะคะดีๆทั้งนั้นเลยค่ะทำใจไม่ได้นะคะที่จะที่จะไม่ดูเรื่องอื่นๆนะคะแต่ถ้าเกิดว่าท่านใดที่มีปัญหาเรื่องสายตานะคะอ่านศัพท์ไทยไม่ทันหรืออะไรก็สามารถที่จะไปตามดูซีรีส์น้ำดีเรื่องนี้ได้นะคะแด่ฝันของคลื่นลูกใหม่มีภาคไทยแล้วนะคะในตอนที่สี่สิบนะคะในช่วงตอนสุดท้ายเนี่ยสามเก้า สี่สิบเราจะเห็นว่าเน้นไปที่บทบาทของการปรับความเข้าใจนะคะของอาจารย์เหลินซินเจิ้งแล้วก็ภรรยาของเขาก็คือซ่งหลินหลางนั่นเองค่ะเพราะว่าซ่งหลินหลางนั้นนะคะหลังจากที่เกิดเหตุการณ์ที่อาจารย์เหรินเนี่ยบอกว่าซุนโถโถนั้นเป็นลูกสาวของเขาเองนะคะก็ทำให้เธอนั้นเอ่อเปิดสงครามเย็นกับเขาทันทีทันใดเลยเช่นเดียวกันแต่เข้าใจได้นะคะความรู้สึกของซ่งหลินหลางหรือว่าอาจารย์แม่เนี่ยพวกเราเข้าใจเธอได้ดีค่ะแต่อย่างไรก็ตามนะคะการที่ที่ เชิดเชิดแล้วไม่คุยกันเนี้ยมันก็ไม่ดีอยู่แล้วมันควรจะนั่งคุยกันเพราะอย่างน้อยก็เป็นสามีภรรยากันนะคะเอาเป็นว่าค่ะในช่วงที่อาจารย์เหลินนั้นปฏิบัติภารกิจนะคะช่วย เคสที่เป็นน่าจะเป็นโควิดแหละนะคะที่อู่ฮั่นนั้นน่ะจนกระทั่งตัวเองนั้นป่วยหนักนะคะป่วยหนักมากๆเลยเออจะอยู่หรือตายก็ก็เรียกได้ว่าเป็นเส้นยาแดงผ่าแปดนะคะต้องมาพักฟื้นอยู่ที่โรงแรมพวกเราก็เห็นถึงความน่ารักแล้วเนาะความน่ารักในที่นี้หมายความว่ามันมีหม้อต้มยาสมุนไพรจีนที่เป็นไฟฟ้าด้วยหวานเห็นสายไฟนะคะแล้วก็ผู้เป็นภรรยาเนี่ยค่ะก็มาต้มนะ <laughs> มาต้มยาไอ้หม้อจีนเนี่ยค่ะอยู่ในโรงแรมนะคะเออเขาอนุญาตด้วยนะคะมันน่าจะมีกลิ่นคะคุ้งไปทั่วเนาะแต่ว่าในสถานการณ์ที่อู่ฮั่นอยู่ในอยู่ในสภาวะที่มีโรคระบาดก็คงไม่ได้ไม่ได้มาคำนึงถึงจุดที่ว่าเนี่ยการต้มแล้วมีกลิ่น ยาจีนทั่วห้องโรงแรมอะไรแบบนี้นะคะไม่เป็นไรจุดนั้นผ่านไปค่ะเมื่อสามีภรรยานะคะได้เปิดอกนั่งคุยกันคำว่าเปิดอกก็หมายความว่าอาจารย์เหลินซินเจิ้งนั่นแหละได้เล่าเรื่องราวที่เขาไม่เคยเล่าให้คู่ชีวิตของเขาคนนี้ฟังเลยทั้งๆที่ก็โอ้โหอยู่กันมาเนี่ยเออแต่งงานกันมานานแล้วนะคะเกินกว่ายี่สิบปีแล้วเนี่ยก็เพิ่งจะได้รู้นะคะความลับของอาจารย์เหลินซินเจิ้งซึ่งมันเป็นความเสียใจที่เป็นปมอยู่ในใจของเขานั่นก็คือเรื่องของเสี่ยวไปหลิงเนี่ยแหละค่ะซึ่งอาจารย์แม่นั้นเข้าใจมาโดยตลอดว่าอาจารย์เหลินซินเจิ้งนั้นน่ะชอบผู้หญิงอยู่คนหนึ่งก่อนคนนั้นก็คือเนี่ย เสี่ยวไปหลิงนะคะแต่จริงแล้วไม่ใช่เลยค่ะเป็นนะคะเป็นเหมือนกับ คนไข้อ่ะคือลักษณะนะคะถึงแม้ว่าจะเรียนอยู่ในมหาวิทยาลัยเดียวกันแต่ว่าเหลินซินเจิ้งนั้นได้ไปตรวจเธอค่ะคือไปตรวจ ตรวจชีพจรแล้วก็ให้ยาจีนแล้วก็มีการฝังเข็มนะคะจนกระทั่งแบบมันพลาดไงมันพลาดนะคะทำให้หูของเสี่ยวไปหลิงนั้นไม่ได้ยินเลยนะคะคือเป็นผู้หญิงหูหนวกไปเออณจุดนี้นะคะจุดนี้มันทำให้แบบเออพล็อตเรื่องมันมันมันแปลกใจอ่ะคือได้ยินแล้วแปลกใจมากๆเพราะถือว่าเป็นการทำให้ชีวิตของคนคนหนึ่งเนี่ยมีผลกระทบมากๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นเธอหูหนวกไปสำหรับสำหรับเสี่ยวไปหลิงแล้วก็ทำให้อาจารย์เหลินซินเจิ้งนั้นรู้สึกผิดมาโดยตลอดนะคะแล้วเธอเอ่ออาจารย์เหลินยังพูดอีกว่าถ้าเกิดว่านะถ้าเกิดว่า เอ่อเขาเนี่ยสามารถจะแต่งงานกับเสี่ยวไปหลิงได้เขาก็ยินดีนะถ้าตอนนั้นเขาไม่มีคนที่ชอบอยู่แล้วนั่นก็หมายความว่าอาจารย์เหลินซินเจิ้งของพวกเรานั้นก็หลงรักอาจารย์แม่อยู่แล้วนะตอนนั้นนะคะก็คือชอบชอบเนี่ยแหละค่ะซ่งหลินหลางอยู่ก่อนแล้วนะคะแต่ว่าถ้าให้แต่งงานกับเสี่ยวไปหลิงนะคะเขาก็บอกว่าเขาก็ยินดีนะเออเขาก็ยินดีเพราะว่าเขาก็อยากจะชดเชยเอ่อสิ่งที่เขาแบบทำผิดพลาดไปนะตอนนั้นด้วยความที่เขา มั่นอกมั่นใจในวิชาความรู้ที่ตัวเขามีนะคะเลยแบบว่าฝังเข็มแล้วก็ทำ จ่ายยาเองอะไรอย่างนี้ด้วยความมั่นใจแต่สุดท้ายแล้วก็เกิดความผิดพลาดขึ้นนั่นก็คือความเสียใจที่มีอยู่ในหัวใจของเขามาโดยตลอดเลยซ่อนอยู่แล้วกันเรียกว่าซ่อนอยู่ในใจของเขามาเป็นเวลาหลายหลายหลายปีเลยนะคะแล้วเสี่ยวไป๋หลิงณตอนนั้นน่ะก็คือคือหนีไปอ่ะหนีจากเขาไปนะคะเขาก็เลยไม่ได้รักษาไม่ได้ไปดูแลเสี่ยวไป๋หลิงอีกเลยดังนั้นค่ะอาจารย์เหรินซินเจิ้งนี่แหละก็เลยตามหานะคะเฝ้าตามหาข่าวข่าวของเสี่ยวไป๋หลิงอยู่ตลอดเวลามาเป็นเวลาหลายสิบปีแล้วค่ะดังนั้นพอได้ยินนะคะอู่ซันเต้าผู้เป็นเพื่อนสนิทเนี่ยบอกว่าในงานเลี้ยงรุ่นเสี่ยวไป๋หลิงจะมาเขาก็เลยตัดสินใจในทันทีว่าเขาไปแน่นอนเพราะเขาอยากจะเจอเนี่ยแหละค่ะเสี่ยวไป๋หลิงนะคะมันไม่ใช่เพราะว่าความรักที่มันไม่สมหวังค่ะแต่เป็นเพราะว่าเขานั้นติดหนี้นะคะติดหนี้เสี่ยวไป๋หลิงอยู่ที่ไปทำให้หูเธอหนวกนั่นแหละนะคะเอาเป็นว่านะคะในชีวิตของเขาเนี่ยก็มีเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เสียใจแล้วก็เสี่ยวไป๋หลิงนั้นเป็นนักศึกษาที่มีผลการเรียนดีที่สุดนะคะในมหาวิทยาลัยอีกคนหนึ่งเช่นเดียวกันซึ่งนะคะสองคนนี้เป็นเหมือนกับเดือนกับดาวของรุ่นนะคะในรุ่นนี้เพราะว่าอย่างคุณแม่นะคะอาจารย์แม่นี่เป็นรุ่นน้องของเหลินซินเจิ้งอีกทีหนึ่งแต่ในรุ่นเดียวกันของเหลินซินเจิ้งเนี่ยมีเหลินซินเจิ้งแล้วก็เสี่ยวไป๋หลิงนะคะเป็นเดือนมหาลัยกับดาวมหาลัยเลยมีผลการเรียนดีที่สุดในมหาวิทยาลัยเลยนะคะแม้กระทั่งอู่ซันเต้าเองก็ยังเทียบไม่ได้ในสมัยเรียนเลยค่ะดังนั้นก็เลยสนิทสนมกันเป็นพิเศษนะคะแต่ว่าไม่ได้มีในเรื่องราวของความรักระหว่างหญิงชายเลยค่ะต่อมานะคะหลังจากที่ห่างหายกันไปแล้วนะคะก็คือก็คือเสี่ยวไป๋หลิงน่ะล้มเลิกการเรียนที่มหาวิทยาลัยนี้ไปเลยนะคะซึ่งจุดนี้ก็ยิ่งทำให้เหลินซินเจิ้งรู้สึกผิดเข้าไปใหญ่คือนอกจากจะทำให้เสี่ยวไป๋หลิงนะคะผู้เป็นเพื่อนนั้นหูหนวกแล้วก็สองยังทำให้เธอนั้นล้มเลิกจากการศึกษาที่นี่ทั้งๆที่แบบว่ามีผลการเรียนดีมาโดยตลอดนะคะเสี่ยวไป๋หลิงนะคะถ้าเราฟังจากเหตุการณ์ที่อาจารย์เหลินซินเจิ้งพูดแล้วก็ผ่านหน้าจอให้พวกเรารู้เนี่ยโอ้โห ผู้หญิงแบบเสี่ยวไป๋หลินเป็นผู้หญิงที่มีคุณธรรมมากๆเลยนะคะเขาเขาไม่บ่นเขาไม่ตำหนิแล้วเขาก็เหมือนเอาภาษาง่ายๆก็คือไม่ลากเหลินซินเจิ้งผู้เป็นเพื่อนเนี่ยมาด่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 าหรือว่าไม่ได้มีความแค้นอะไรเลยนะคะกับการที่มาทำให้หูของเธอไม่ได้ยินน่ะเพื่อนๆโอ้ถ้าถ้ามีคนแบบนี้จริงๆคือเป็นคนที่มีคุณธรรมแล้วก็จิตใจดีจริงๆเลยนะคะเธอเลือกที่จะออกจากเนี่ยออกจากโรงเรียนออกจากมหาวิทยาลัยไปโดยที่ไม่พูดไม่จาสักคำไม่ล่ำลาด้วยก็คือเรียกได้ว่าคนสมัยนั้นมีความเอ่อตรงไปตรงมาแล้วก็มีความบริสุทธิ์ใจจริงๆนะคะไม่ได้โกรธแต่ก็ไม่อยู่ละเออไปดีกว่าเพราะว่าถ้าอยู่ก็เหมือนกับว่าผู้ชายคนนี้ก็จะต้องมาทำดีกับกับเธอแล้วก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคตเนาะอาจจะมาเนี่ยคอยคอยตาม เอ่อไม่ได้รักแต่ต้องดูแลอะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งเธอก็จะไม่ทนอยู่ในสถานการณ์แบบนั้นสำหรับคุณเสี่ยวไปหลิงค่ะ เออแต่ว่ามันมีจุดหนึ่งเนาะที่พวกเราก็งงใช่ไหมคือน่าจะเป็นเสี่ยวไปหลิงหรือเปล่าคะเป็นผู้หญิงที่โทรศัพท์นะคะที่เป็นภาพเบอร์เบอร์โทรศัพท์มาหาอาจารย์อู่ซานต้าอ่ะในตอนที่กำลังพูดถึงต้นกำเนิดที่มาที่ไปของซุนโถโถอะไรแบบนี้ซึ่งณจุดนั้นนะคะฉากนั้นหายไปเลยเนาะไม่มีการเปิดเผยว่าตกลงแล้วภาพที่กล้องเบลอเอาไว้ว่าผู้หญิงคนนั้นเป็นใครอะไรยังไงเนี่ยซึ่งจากคำพูดของอู่ซานต้าพวกเราเดาได้ทันทีว่าต้องเป็นเนี่ยเสี่ยวไปหลิงนะคะแต่ทำไมถึงถึงไม่ยอมอธิบายอีกนิดนึงอ่ะว่าตกลงแล้วที่มาที่ไปของซุนโถโถนั้นนะคะนางเอกของพวกเราเป็นอย่างไรกันแน่ณจุดนี้เหมือนเหมือนทางกองผลิตเขาลืมไหมคะ <laughs> เขาลืมณจุดนี้ไปหรือเปล่าหรือว่าเวลาไม่พอก็เลยก็เลยไม่ใส่ไปนะคะพอเราได้ยินเรื่องราวนะคะประสบการณ์ชีวิตแล้วก็แผลในใจที่มันซ่อนอยู่ในใจของอาจารย์เหลินซินเจิ้งแล้วพวกเราก็เออโอเคถึงบางอ้อสุดๆเลยนะคะที่ที่เขาดุโอ้โหดุถึงขั้นที่เรียกว่าตำหนิอย่างรุนแรงกับลูกชายของเขาเหลินเทียนเจิ้นนะคะในตอนที่ลูกชายวินิจฉัยโรคผิดน่ะนะคะโอ้โหด่าสุดๆเลยเออเราเข้าใจถึงอารมณ์ที่มันพังพูมาณจุดนี้ไปเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็จุดที่อาจารย์เหลินไปงานเลี้ยงอ่ะนะคะแล้วรู้สึกว่าหงุดหงิดตอนนั้นน่ะก็ดีเนาะ <laughs> ก็มันเป็นความน่ารักของคนรุ่นอาวุโสอ่ะก็คือเขาไปหาเพื่อนไปได้พบกับเสี่ยวไปหลินนั่นแหละที่งานเลี้ยงร่วมรุ่นอีกครั้งหนึ่งนะคะจากนั้นแล้วเนี่ยก็เข้าไปเกลี้ยกล่อมใหญ่เลยเอ้ยมาซี่ก็เหมือนประมาณว่าตอนนี้เขามีความมั่นใจในวิชาการแพทย์ของเขาสุดฤทธิ์นะคะสำหรับเหลินซินเจิ้งอ่ะพอเขาไปตอนที่อู่ซานเต้าเอาบัตรเชิญมาให้แล้วเขาก็ไปไอ้งานเนี้ยพอไปเจอแล้วเขาก็เกลี้ยกล่อมอยู่นั่นแหละบอกเอ้ยไปหลิงไปหลิงมาซี่มารับการวินิจฉัยแล้วก็รักษาใหม่เธอแต่ว่าเสี่ยวไปหลิงเพื่อนของเขาก็ไม่เต็มใจที่จะลองรักษาอีกครั้งนะคะนอกจากนี้แล้วนะคะยังปลอบใจเหรินซินเจิ้งอีกบอกว่าเออเธอน่ะคุ้นเคยกับโลกที่มันเงียบสงบแล้วนะคะก็ทำให้เหรินซินเจิ้งนั้นอารมณ์ไม่ดีตอนกลับบ้านเพราะว่ามันทำให้เขารู้สึกผิดมากขึ้นไปอีกนะคะเมื่อเมื่อมองไปที่เพื่อนคนนี้แหละค่ะเสี่ยวไปหลิงนะคะแล้วนอกจากนั้น <laughs> หลังจากนั้นมาเขาก็เลยเหมือนกับว่ามีคำพูดตลกๆที่พูดกันระหว่างสามีภรรยาก็คืออาจารย์เหลินซินเจิ้งกับซ่งหลินหลางนะคะคือบางทีอาจารย์เหลินก็บอกว่านี่นะซ่งหลินเออคือเขาอะถูกซ่งหลินหลางล่อลวงมานะคะตั้งแต่แรกก็คือถ้าเขาเนี่ยไม่ไม่ชอบซะก่อนเนาะไม่ชอบซ่งหลินหลางซะก่อนเขาก็คงที่จะแต่งงานกับเสี่ยวไปหลินไปแล้วนะคะก็เอาเป็นว่าอันนี้เป็นความคิดของอาจารย์เหลินคนเดียวเพราะว่าเสี่ยวไปหลินนั้นเธอไม่แต่งอยู่แล้วค่ะถ้าเธอคิดจะรับนะคะมิตรภาพณจุดนี้จากอาจารย์เหลินในสมัยก่อนที่เป็นวัยรุ่นน่ะเธอก็จะไม่ออกไปจากวิทยาลัยอยู่แล้วนะคะจะไม่ออกไปจาก ในในตรงที่เธอเรียนอยู่มหาวิทยาลัยตรงนั้นหรอกค่ะเออก็เป็นเป็นผู้หญิงที่ถือได้ว่าใจมากๆเลยนะคะโอ้ใจน่ากราบมากๆเรียกได้ว่าเธอนั้นนะคะสามารถจัดการกับสถานการณ์ต่างๆได้อย่างชิลๆสบายใจไม่บ่นแล้วก็ไม่คิดอะไรมากเป็นเป็นวิถีที่เป็นวิถีการใช้ชีวิตที่ปล่อยวางได้ดีจริงๆเลยค่ะเธอนั้นยอมรับนะคะกับสภาพที่เธอเป็นอยู่ส่วนคนที่ทุกข์ใจอ่ะกลายเป็นเหลินซินเจิ้งทุกข์ใจมาตลอดในระยะเวลาหลายๆสิบปีนี้เลยนะคะ แล้วเรื่องนี้ไปจบที่ไหนจบในป่าจริงๆค่ะเพื่อนๆ พวกเขานะคะทั้งกลุ่มเลยเข้าไปบนภูเขาอ่ะในป่าที่พวกเขาไปเก็บสมุนไพรปลูกสมุนไพรกันไว้นะคะเรียกได้ว่าแด่ฝันของคลื่นลูกใหม่นี้ไปจบกันในป่าแล้วก็ซุนโถโถของพวกเรานะคะเป็นเป็นหญิงสาวที่ไม่รู้ที่มาที่ไปนะคะไม่ทราบว่าเลือดเนี่ยเป็นเลือดเลือดที่อยู่ในตัวนี้มาจากตระกูลไหนกันแน่นะคะเพราะว่าคงจะไม่ใช่ตระกูลเจียงแน่นอนเพราะจากคำพูดของอาจารย์อู่ซานต้าวนะคะตอนที่เจ้าลี่เฉียนไปแอบได้ยินนั้นพวกเราก็ชัดเจนกันอยู่นะว่าซุนโถโถนั้นไม่ใช่สายเลือดที่มาจากตระกูลเจียงแต่อย่างไรก็ตามค่ะซุนโถโถนั้นได้เป็นผู้ที่มีคุณสมบัติเหมาะสมที่สุดที่จะเป็นผู้สืบทอดนะคะเพราะว่าในตอนจบของเรื่องเนี่ยก็คือตอนบทสนทนาของอาจารย์เหลินซินเจิ้งกับซุนโถโถนั้นจะบอกเราทุกอย่างเลยนะคะว่าที่มานั้นก็ไม่ได้สำคัญอะไรนะคะเป็นลูกใครก็ไม่ได้สำคัญค่ะแล้วยังกล่าวอีกว่าเขาเนี่ยต้องการการสืบทอดที่มีประสิทธิภาพนะคะไม่ใช่ไม่ใช่สิ่งที่เรียกว่าการสืบทอดโดยสายเลือดหรืออะไรอย่างนี้ละค่ะแต่เป็นการสืบทอดโดยที่มีความต่อเนื่องของจิตวิญญาณเพราะฉะนั้นผู้ที่มีจิตวิญญาณนะคะเหมือนแบบที่เขาสัมผัสได้อะแบบอาจารย์เหลินซินเจิ้งสัมผัสได้อันนี้แหละคือจิตวิญญาณที่จะเป็นผู้เหมาะสมกับการถ่ายทอดสืบสานแพทย์แผนจีนต่อไปนะคะซึ่งณจุดนี้ก็ก็น่าจะตอบคำถามเรื่องราวที่ว่าทำไมในเรื่องถึงไม่บอก ตัวตนที่แท้จริงของนางเอกของพวกเรานะคะแล้วการที่อาจารย์บอกกับคนอื่นว่าเธอนั้นเป็นทายาทนะคะสายตรงจากตระกูลเจียงในเรื่องของศาสตร์ฝังเข็มนะคะของแพทย์แผนจีนนั้นก็เพื่อที่จะเหมือนกับจิตวิทยาเนี่ยแหละคือสร้างความมั่นใจความเชื่อมั่นน่ะสร้าง belief ให้กับคนอื่นๆนะคะที่ที่มาเป็นลูกศิษย์อยู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยได้รับรู้กันแล้วก็มีความเชื่อมั่นในตัวของซุนโถโถนั่นเองเพราะฉะนั้นวีรบุรุษก็จะไม่ถามเกี่ยวกับภูมิหลังของพวกเขานะคะอันนี้เป็นสุภาษิตจีนด้วยเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นซุนโถโถเป็นวีรสตรีเราก็ไม่จำเป็นต้องไปถามนะคะว่าภูมิหลังของเธอนั้นมาจากไหนนะคะอันนี้ก็คือในตอนจบของเรื่องซึ่งแน่นอนว่านะคะก็มีชาวเน็ตบ่นเนาะหลายๆคนเลยเช่นเดียวกันความรู้สึกเหมือนกับผู้ชมในประเทศไทยเช่นเดียวกันนะคะอยากจะให้เติมนิดนึงซุนโถโถมาจากไหนนะคะทีนี้ตัวละครที่ได้รับการชื่นชมแล้วก็การพูดถึงเป็นอย่างมากนะคะก็คือบทของเจ้าลี่เฉียนนะคะโดยนักแสดงน้องแว่นเนี่ยนะคะถือได้ว่า เป็นตัวละครสมทบนะคะที่มีความสำคัญมากๆถึงแม้ว่าบทของเขาจะไม่ได้เยอะเมื่อเปรียบเทียบกับ พระเอกนางเอกหรืออะไรเงี้ยแต่อย่างน้อยนะคะคือบทของเขาสำคัญมากๆเพราะว่าตัวละครเจ้าลี่เฉียนเนี่ยเป็นตัวละครที่แบกรับความชั่วร้ายที่สุดแล้วในละครทั้งหมดนะคะแล้วก็เป็นตัวละครที่มีมีตอนจบนะคะที่ว้าวอีกต่างหากค่ะเพราะว่าเขาสามารถจะกลับตัวกลับใจได้นะคะจากความใจกว้างนะคะจากความเมตตากรุณาของเหล่าบรรดาอาจารย์แล้วก็เพื่อนๆทุกคนนะคะที่อยู่ข้างๆตัวเขาค่ะโอ้โหจุดนี้นะคะก็ได้รับการพูดถึงเป็นอย่างมากเลยค่ะก็มีการยกไปเป็นเคสตัวอย่างหลายๆกรณีนะคะเพราะว่าคนคนนี้นี่เขาเขาเปรียบเทียบตัวเองกับทุกๆคนนะคะคือเขานั้นนะคะเปรียบเทียบกับซุนโถโถแล้วเขาก็มีความรู้สึกพลาวเขามีความภูมิใจว่าเขาดีกว่าซุนโถโถนะคะ แล้วก็มีความค่อนข้างจะจริงๆแล้วดูถูกด้วยในตอนแรกดูถูกซุนโถโถผู้ไม่มีความรู้อะไรเลยนะคะแต่อีกคนหนึ่งที่เขาชอบจะเปรียบเทียบด้วยก็คือเหลินเทียนเจินเขาก็มีความรู้สึกว่าสิ่งเดียวที่เขาด้อยกว่าเหลินเทียนเจินนั่นก็คือฐานะนะคะแล้วก็การได้รับการสนับสนุนจากครอบครัวนั่นเองค่ะซึ่งเจ้าลี่เฉียนนะคะเขาอยู่ณจุดเนี้ยคือชอบเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนโน้นคนนี้มันก็เลยไม่ค่อยมีความสุขเท่าไหร่นะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะครอบครัวของเขาเนี่ยเป็นครอบครัวที่ยากจนอยู่ในชนบทแล้วก็ไม่มีการศึกษานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยพ่อแม่ก็ไม่ได้ที่จะวางแนวทางอะไรให้รวมทั้งไม่ได้มีคำพูดที่ดีๆให้กับลูกด้วยเอาง่ายๆค่ะเพราะฉะนั้นสิ่งใดที่ที่พ่อคิดพ่อก็พูดเลยนะคะพ่อก็จะเน้นเรื่องเงินเงินเงินแล้วก็เน้นแค่ว่าถ้าลูกได้ได้เรียนในเมืองเรียบร้อยแล้วลูกก็คือทุกอย่างเสร็จสรรพเรียบร้อยคือลูกมีความศิวิไลเรียบร้อยลูกอยู่สบายเพราะฉะนั้นก็ต้องเลี้ยงดูนะคะต้องส่งเงินมาที่บ้านด้วยอันนี้คือความคิดเห็นของของพ่อนะคะเข้าใจได้ค่ะเพราะพ่อไม่ได้ไปไหนไงพ่อใช้ชีวิตแล้วก็ไม่ได้เป็นคนที่มีการศึกษาก็ไม่ได้ไม่ได้ต้องคิดอะไรในแง่ของตรรกะหรือปรัชญาการใช้ชีวิตมีแต่ความเชื่อเฉยๆว่าโอเคฉันส่งอยู่เข้าไปในเมืองแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยอยู่ต้องเป็นคนใหม่เลี้ยงดูดูแลครอบครัวที่อยู่ในชนบทได้นะคะเออก็ถือได้ว่าเป็นแนวความคิดของของพ่อเขานี่เจ้าลี่เฉียนในเมื่อมาแบบไม่มีอะไรเลยนะคะตอนนี้มีวิชาความรู้อย่างเดียวแต่ว่าต้องมาเรียนเพิ่มเติมในเรื่องการแพทย์แผนจีนก่อนมันก็ทำให้เขาไม่มีเวลาไปหาเงินดังนั้นนะคะหลังจากที่เขาได้รับการ แนะนำให้เข้าไปเป็นเซลล์ยาอะไรแบบนี้ค่ะพอไปแล้วพอมันได้เงินใช่ไหมก็เลยจะไปทำ full time นะคะก็ทำให้ล้มเลิกณจุดนั้นไปแต่อย่างไรก็ตามก็ยังโชคดีนะคะที่ทำให้เป้าหมายเดิมนั้นสามารถที่จะแบบดึงดึงให้ผู้ชายคนนี้กลับมาได้นะคะถือว่าเป็นลูกศิษย์ที่มีชีวิตค่อนข้างสมบุกสมบันทีเดียวค่ะเพราะฉะนั้นก็อย่างที่บอกนะคะเคสของตัวละครเจ้าลี่เฉียนเนี่ยสามารถจะเป็นตัวอย่างนะคะในการอธิบายชีวิตให้กับแบบ พี่น้องลูกๆหลานๆหรือว่าใครก็ตามนะคะที่ที่เรารู้สึกมีความหวังดีกับเขาเนี่ยจะได้จะได้ให้กำลังใจเขาไปว่าไอ้ความจนน่ะเออคนเรามันเลือกเกิดไม่ได้แต่ว่าเลือกที่จะแบบพยายามแล้วก็ต่อสู้โดยทางที่ถูกกฎหมายนะคะไปให้ถูกครรลองคองธรรมแล้วสิ่งดีๆอ่ะมันจะกลับมาหาตัวเราเองค่ะในในช่วงเวลาที่เหมาะสมนะคะเราอย่าไปอ้างว่าเออเราจนเราอย่าไปอ้างว่าเราด้อยกว่าคนโน้นคนนี้แล้วทำให้เราต้องทำทำสิ่งที่ชั่วร้ายแบบนี้แบบนี้ไปนะคะไม่ได้ค่ะเราก็ต้องคงมีความมุ่งมั่นที่จะเดินต่อไปในเส้นทางที่ที่มันถูกต้องโดยเฉพาะกฎหมายนะคะอย่าไปอย่าไปทำอะไรที่ผิดกฎหมายเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราทำไปแล้วเนี่ยใครไม่รู้ถึงแม้ว่ายังไม่โดนจับได้วันนี้แต่ตัวเราอะรู้ตลอดเวลาแล้วก็กงกรรมกงเกวียนนะคะยังไงมันก็ต้องชดใช้อยู่แล้วทุกอย่างที่ได้มามันก็มีราคาที่ต้องจ่ายเพราะฉะนั้นนะคะเราก็จ่ายเป็นความอุตสาหะไปแล้วกันแล้วก็รอเก็บเกี่ยวผลประโยชน์จากความอุตสาหะของเราในอนาคตนะคะเอาล่ะค่ะนี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะเรื่องราวดีๆทั้งหลายในเรื่องนี้ก็หวังว่าเราจะนำมานะคะใช้ ประยุกต์ใช้กับชีวิตของเราแล้วกันแล้วก็อย่างหวานเนาะตอนนี้หวานก็พยายามค้นหาว่าหยินหยางเนี่ยมันจะต้องแบบว่าทานอะไรบ้างนะคะส่วนใหญ่จะเน้นไปที่อาหารการกิน <laughs> เพราะว่าปกตินะคะเรื่องเรื่องของจิตใจแล้วก็เรื่องของความคิดนี่หวานเป็นคนไม่คิดอะไรแบบว่าจุกจิกคิดเยอะอะไรอยู่แล้วค่ะส่วนใหญ่จะ มองในในสิ่งที่มองโลกในความเป็นจริงอยู่แล้วนะคะอะไรปล่อยวางได้ก็ปล่อยวางไปนะคะเรามีความสุขกับการที่เห็นคุณพ่อคุณแม่เรานะคะเห็นน้องชายเรามีความสุขเราก็มีความสุขนะคะเรื่องอื่นๆเรื่องของคนอื่นๆนะคะก็ไม่ค่อยคิดมากอะค่ะเพราะมันไม่ใช่เรื่องของเรานะคะ <laughs> เอาล่ะค่ะนี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะแล้วก็อย่าลืมมาดูซีรีส์เป็นเพื่อนกับหวานด้วยเนาะเดี๋ยวหวานไม่มีเพื่อนคุยนะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆหวานลาไปก่อนสวัสดีค่ะ